เรื่องกรณีของดาบแป๊ะเมื่อวานนี้จำได้ไหมแกเป็นดาบสืบแล้วอยู่ที่สุทธิสารคือเล่าย่อๆก่อน เปิดภาพจุดที่เกิดเหตุก่อนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมีเจ้าหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าทิติวุฒิหรือว่าหมอกโดนยิงเสียชีวิตเนื่องจากเมื่อวานข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่าหมอกเองเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ไปเอาน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ที่บ้านชื่อว่าน้องแอน
ค่ะ ใช่
และหลังจากนั้นเนี่ยก็พ่อของน้องแอนเนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงชื่อว่าคุณนิ้ว คุณนิ้วเองก็จะไปตามลูกสาวกลับบ้านเนื่องจากว่าลูกสาวเอามือถือของคุณพ่อไป คุณผู้ชมดูผังตรงนี้นะฮะและจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นหมอกคือคนตายโดนดาบแป๊ะยิง หมอกไปเอาน้องแอนมาอยู่บ้าน
ค่ะ
แล้วพ่อเขาก็คือนิ้วเนี่ยที่ผมกำลังเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวยืมมือถือไปพ่อต้องการมือถือคืนก็เลยชวนดาบแป๊ะเนี่ยไปด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถึงหลายคนก็สงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมกลายว่าดาบแป๊ะไปยิงหมอกคำตอบก็คือมันจะมาจากวงจรปิดฮะ จะเฉลยทั้งหมดว่าทำไมดาบต้องจำเป็นยิงต้องใช้คำว่าจำเป็นยิงจริงๆนะฮะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างตำรวจเพราะดาบเองถ้าพูดตามจริงเนี่ยในคดีนี้ดาบแทบไม่เกี่ยวอะไรเลยไปเป็นเพื่อนนิ้วเปิดวงจรปิดขึ้นมาเต็มจอฮะรถที่จอดอยู่หน้าบ้านครับ
อืม
ในภาพวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นหลักฐานทั้งหมด
ค่ะ
เป็นยังไงครับเมย์
คือรถคันที่ไปเนี่ยคนที่ขับก็คือพ่อเลี้ยงของน้องแอนก็คือนิ้วเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยนะคะสีแดง
ดูนะฮะ หมอกถือมีดมาแล้วนะฮะ
ใช่แล้วเคาะไปที่กระจก
ทิติวัฒน์คือหมอก
ใช่
ดูฮะอุ้ย
ซึ่งดาบแป๊ะจะนั่งอยู่ฝั่งคนนั่ง
คุณผู้ชมดูนะฮะแล้วเขาต้องยิงเพราะอะไรมีดกระซวกเข้ามาแล้ว ดูนะฮะ พ่อเลี้ยงก็คือนิ้วที่เมื่อกี้อุ้ยรู้อุ้ย
นี่ยิงแล้วค่ะ
ผู้ชมครับในภาพจะเห็นแม่ของหมอกนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะพูดแบบแฟร์ๆเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ
เปิดเสียงขึ้นมาฮะ เห็นไหมฮะเอามีดกระซวกเข้าไปในช่วงที่ดาบแป๊ะแกนั่งอยู่แล้วแกเนี่ยเหมือนกับแกต้องป้องกันตัวมีดเข้ามาในรถแล้ว สักพักหนึ่งเสียงปืนได้ยินนะฮะ ล่วงฮะ ในจังหวะที่ล่วงก็จะเห็นว่านิ้วขวามือสุดก็คือพ่อเลี้ยงของน้องแอนก็ลงมาดูแล้วแม่ของหมอกเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นี้นะฮะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี้ยแม่ของหมอกก็จะวิ่งมาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เขาไม่ได้หนีนะดาบแป๊ะเห็นไหมฮะแม่วิ่งออกมาแล้ว แม่จะถามว่ายิงลูกแม่ทำไม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้คือกล้องเหตุการณ์มันตอบคำตอบทั้งหมดเลยว่าทำไมดาบต้องยิงเพราะถ้าเป็นเราเรามีปืนคุณผู้ชมก็ลองคิดดูว่ามีดกระซวกเข้ามาจะถึงหัวแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วบังเอิญว่าหมอกมันก็คงไม่รู้มั้งว่าคนนั่งอยู่ในรถน่ะเป็นชุดสืบสวนของสุทธิสารเปิดภาพมุมถัดมาเลยครับไม่ให้เสียเวลาฮะมันจะมีมุมที่จะได้ยินเสียงกรี๊ดกับคำพูดทั้งหมดเปิดภาพครับ
มุมแรกก็จะเป็นเสียงปืนนะคะแล้วก็จะได้ยินเสียงกรี๊ดของแม่
ผู้ชมจะได้ยินเสียงกรี๊ดของแม่ขอเพลงทางซ้ายมืออีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วจะได้ยินดาบพูดว่ามันรังแกผมเปิดเสียงกรี๊ดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฮะดาบก็เหมือนกับป้องกันตัวฮะ นี่ฮะไม่ใช่รังแกมันแทงผม คุณผู้ชมครับล่าสุดตัดภาพไปที่โรงพักเลยฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้มีการคุมตัวในดาบออกมาดาบแป๊ะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าดาบแป๊ะเนี่ยเห็นบอกชาวบ้านเขารักแกนะแล้วแกเนี่ยทำไมต้องเรียกเป็นฉายาแป๊ะตัดภาพตอนคุมตัวครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเพื่อนจะเรียกกันว่าแป๊ะยิ้ม เพราะว่าแกอารมณ์ดีดังนั้นเนี่ยก็เลยมีฉายาว่าแป๊ะ
ค่ะ
แล้วใครจะนึก เหตุการณ์เนี่ยตำรวจเนี่ย วันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะเขามีการคุมตัวดาบแป๊ะมานะฮะเพื่อจะไปฝากขังนักข่าวพยายามจะถามดาบแป๊ะดาบแป๊ะเองบอกสั้นๆบอกว่าเหตุการณ์นี้สุดวิสัยผมตกใจผมต้องป้องกันตัวตอนขึ้นรถฮะเปิดเสียงฮะ
เป็นการป้องกันตัวนะครับพี่ เป็นการป้องกันตัวนะครับพี่
ชมฮะมันจะเป็นในรถจะมีเสียงนะฮะที่แกตอบ
พี่แป๊ะวันนั้นมันสุดวิสัยยังไม่สุดป้องกันตัวไหมพี่แป๊ะ
สุดวิสัยสุดวิสัย
สุดวิสัยนะพี่เนาะ
ผมตกใจผมตกใจครับ
ตกใจนะพี่นะพี่ตอนนั้นมีดจะพี่แป๊ะมีดจะถึงพี่ยังตอนมีดจะถึงพี่ยัง มีดแทงพี่จริงไหมพี่
คุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตัดภาพไปที่รถนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเจ้าตัวตอบสั้นๆสุดวิสัย
ใช่
แล้ว คือจะหาว่าไงตำรวจก็เป็นสิทธิผู้ต้องหานะเปิดเสียงขึ้นมาครับ
พี่แป๊ะวันนั้นมันสุดวิสัยยังไม่สุดป้องกันตัวไหมพี่แป๊ะ
เนี่ยฮะ
สุดวิสัยสุดวิสัย
สุดวิสัยนะพี่เนาะ
ซึ่งถ้าเทียบกับวงจรปิดคุณผู้ชมก็ลองตัดสินดูเพราะมีดกระซวกเข้ามาถึงหัวแกแล้วเนี่ยนะฮะแกก็ต้องโป้งแล้วฮะเพราะถ้าแกไม่โป้งแกก็ตายอันนี้ถ้าดูจากวงจรปิดชัด
อืม
ขนาดเดียวกันเนี่ยวันนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานก็เพราะว่าตัวของแม่ของหมอกเองที่เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้เจอด้วยเราก็ถามแม่ของหมอกเนี่ยนะฮะว่าแล้วไปเอาลูกสาวเข้ามาทำไมอยู่บ้าน คำถามอีกอันหนึ่งที่สังคมสงสัยเพราะถ้าพ่อเขามาทวงลูกเขาเอ็งหยิบมีดมาทำไมแล้วเอ็งกระซวกเขาคารถเลย
อืม
ติดยาใช่ไหมคำถามสำคัญอยู่ตรงนี้
อืม
ก็มีบ้าง
ค่ะ
แม่บอกลูกเคยเล่นใช่ไหมยังไงเม
ใช่ค่ะ คือแม่ของหมอกเนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยยอมรับลูกชายถือมีดลงมาจริงแต่ก็ไม่เห็นว่าจะพยายามแทงหรือเปล่านะก็ลูกชายเป็นคนใจร้อนก็จริงนะคะแต่ว่าเรื่องเสพยาเสพติดเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีประวัติเสพยาแล้วก็เคยถูกจับกุมมาก่อนแต่ถามว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีการเสพยามาก่อนหรือเปล่าคุณแม่บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของแอนเนี่ยนะคะทางด้านคุณแม่ก็บอกว่าไม่ทราบความสัมพันธ์เหมือนกันระหว่างแอนกับพ่อเลี้ยงเป็นยังไงแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยทางด้านแอนกับลูกชายก็ไม่เคยเล่าอะไรให้แม่ฟังเรื่องนี้ค่ะ
มาสองรอบรอบแรกไม่เจอแม่
อืม
มารอบที่สองเจอแม่แม่เลิกงานมาพอดี
ค่ะ
เลิกงานมาพอดีแม่เลยหันไปเขาลงจากรถทั้งสองคนเลย แม่เลยถามมาหาใครคะมาหาลูกสาวแอนน่ะผมจะมาตามแอนกลับบ้าน แม่ก็เลยวิ่งขึ้นไปตามแอน
น้องแอนอยู่กับเรานานหรือยังคะ
โอมาเขาไปไปมามาอยู่ตั้งเป็นปีแล้วค่ะ
เขาเป็นแฟนกับลูกชายเรา
แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนหรือเขาเป็นอะไรกันแม่ก็ไม่รู้แต่เขาไปไปมามาแต่คนที่ว่ายิงไม่ใช่ลูกสาวนะโอ้ยไม่ใช่พ่อเขา
เออ
พ่อเขาอีกคนนึง แล้วก่อนจะ
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยหลังจากเกิดเรื่องแน่นอนที่สุดคือพ่อจริงพ่อเลี้ยงก็คือคุณนิ้ว
อืม ค่ะ
เราได้เจอนิ้วด้วยนะครับเราก็ถามคุณนิ้วเพราะในวงจรปิดจะเห็นว่านิ้วเนี่ยเป็นคนขับ
อืม
อยู่ๆหมอกมากระซวกทางฝั่งของดาบแป๊ะเนี่ยนะฮะปรากฏว่าคุณนิ้ววันนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงคือผมเนี่ยมีนัดกับทางฝั่งของลูกสาวแล้วก็บอกว่าให้เอาโทรศัพท์มาคืนเพราะในโทรศัพท์ผมเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่ก็เลยขับรถไปแต่พอไปถึงก็เป็นไปตามวงจรปิดเลยก็บอกลูกสาวว่าเหมือนกับพ่อมารอหน้าบ้านอยู่ๆเนี่ยหมอกเนี่ยวิ่งลงมาเนี่ยนะครับผู้ชมฮะและที่สำคัญก็คือหมอกจะเอามีดแทงตรงหน้าดาบแป๊ะผมกำลังนั่งอยู่ในฝั่งคนขับผมได้ยินเสียงปืนหลังจากนั้นก็เป็นไปตามภาพวงจรปิด คำหนึ่งที่หลายคนเนี่ยไปลือกันเนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมคุณนิ้วต้องมาหาด้วย
อืม
คุณนิ้วก็ยืนยันว่าผมไม่ได้มีอะไรกับลูกเลี้ยง
ค่ะ
และไม่ได้หึงด้วย
อืม
เพราะตอนแรกหลายคนไปตีความกันว่าเอ๊ะนิ้วเนี่ยหึงลูกหรือเปล่าเพราะแอนมาอยู่กับหมอกเขาบอกไม่ใช่นะฮะและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าเขาจะคบกันผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรลองฟังเสียงคุณนิ้วดูหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
เอียงนอนหลังติดเบาะครับ
เขาได้พูดกับผู้ก่อเหตุว่าให้หยุดอย่าทำอะไรเขาเตือนก่อนไหม
เขาบอกทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีการเตือนก่อน
อืม หลังเกิดเหตุเห็นว่าเราไม่ได้เข้าไปขอโทษแม่ผู้ตายเลยเหรอครับไม่ได้เข้าไปคุยอะไรกับเขาเลยเหรอครับ
ช่วงจังหวะนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้เจอแม่เขานะครับ
แม่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ผมก็โทรศัพท์เรียกเจ้า มูลนิธิครับ เรียกรถโรงพยาบาลอยู่ครับ
อืม
เอาละมาตอนนี้มาตอนกลับมาตอนที่ตอนยิงก่อนแล้วกันตอนยิงเนี่ยพอหลังที่ก็ยิงเสร็จเนี่ย ตอนนั้นดาบแป๊ะก็ลงมาจากรถเลยไหม
ครับผมครับ
ดาลงมาแล้วไงต่อ
เขาก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่ครับ
ครับ ตอนนั้น
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
แล้วพ่อแม่เขาอยู่ได้ไหมพ่อแม่คนตาย
ก็อยู่ครับ
เขาออกมา
แล้วตอนที่ไอ้น้องมันยกมือยอมแพ้แล้วอะทำไมดาบแป๊ะถึงได้ต้องยิงอ่ะ
ยกมือยอมแพ้นะตรงนั้นผมไม่มีนะครับ
ในคลิปมันระบุเลยอ่ะ
ไม่เห็น ไม่มีนะครับ
แต่ในคลิปมันเห็นน่ะ
ไอ้ ไม่รู้นะผมไม่ได้สังเกตดูผมยังไม่ได้ดูอะไรเลย
ในคลิปมันเห็นเลยแล้วว่าน้องน่ะยกมือยอมแพ้
แต่ตอนที่เขาวิ่งมาเนี่ยผมบอกก่อนนะครับเขาวิ่ง บ้าคลั่งมาเลยนะครับ
ไอ้ตอนที่วิ่งก็อีกเรื่องหนึ่งแต่
ไม่ใช่แต่ให้ฟังก่อนนะครับเขาก็โดดรถเต้นมาเลยนะ
อืม
พอปีมาก็ทุบรถเลยใช่ไหม
เขาปาเอาขวดปาใส่ผมก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ทุบรถเลย
ครับเอามีดถึงชักมีดออกมาเลย
มีดยาวไหม
ประมาณฟุตนะครับ ประมาณฟุตนึง
จะ จ้วงแทงไปกี่ทีตรงกระจก
ก็
คุณผู้ชมครับขอเพลย์ภาพวงจรปิดตัวนี้ขึ้นมาเต็มจอเพราะวันนี้ที่นักข่าวพยายามจะถามนิ้วเนี่ยก็คือเรื่องยกมือ ยกเหรอ อ๋อยกมือยอมแล้วอ๋อ ไหนไหนเพลย์กลับไปใหม่ฮะ คือนิ้วเนี่ยเขาบอกเขาไม่เห็นเพลย์กลับไปใหม่เปิดเสียงขึ้นไปเห็นไหมจะเหมือนยกมือป่ะ ไหนดูนะฮะ เอ้ย ยกตอนไหนอะ นี่ยกตอนนี้เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ นี่ เสียงปืนมันจะดีเลย์นิดนึงขอเพลย์กลับไปใหม่เมื่อกี้นักข่าวพยายามจะบี้ถามนิ้วว่าเขายกมือแต่อันนี้ไม่ได้เข้าข้างตำรวจเฮ้ยเอ็งแทงแล้วนะเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้ช็อตนี้ไม่ได้ทำ slow มานะฮะกระซวกหนึ่ง เห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้ยกมือทีมงานเพย์ภาพไปเรื่อยๆสิครับ นี่ เห็นป่ะ มีดใช่ไหม
โอ้ตีความได้หลายอย่าง
มันตีความได้เยอะ
เออ
เพราะว่าทางด้านนิ้วก็บอกฟังผมให้จบก่อนสิถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมไม่เห็นตอนเขายกมือแต่มันวิ่งมาเลย แล้วถ้าดูจากภาพแรกคือเพกลับไปใหม่อีกรอบนึง เพกลับไปใหม่ฮะ คือเหมือนเอามีดแทงเข้าไปก่อนใช่ไหม
ค่ะ เอามีดแทงที่กระจก
นี่ไง แล้วถ้าเราเปิดกระจกไปเรามีสิทธิ์จะโดนกระซวกไหม
อืม
ไม่รู้ฮะลองตีความเอาตัดไปที่งานศพครับคุณผู้ชมครับ โดยล่าสุด
ค่ะ
ไปที่งานศพฮะวันนี้ตอน 18:15 น.คุณผู้ชมครับพันตำรวจเอกพรหมเทพเฉลิมเกียรติผู้กำกับสุทธิสารพร้อมด้วยฝ่ายสืบสวนนะครับ เดินทางไปร่วมงานศพของหมอกใช่ไหมแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของหมอกเพราะว่าเบื้องต้นตัวของดาบแป๊ะเนี่ยก็เป็นสืบของสุทธิสารโดยวันนี้เองเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็จะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาส่วนดาบแป๊ะล่าสุดได้ประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้บรรยากาศตอนรดน้ำศพเนี่ยแน่นอนที่สุดทางฝั่งของพ่อกับแม่หมอกเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เขาก็ยอมรับเนี่ยนะครับว่าส่วนตัวมองว่าเป็นไปได้อยากให้น้องแอนมาร่วมงานศพด้วยอ้าวแอนไปไหนอะ
คือคุณแม่เล่าบอกว่าจริงๆแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยน้องแอนแฟนของลูกชายกับเพื่อนก็คือมิ้นก็ออกจากบ้านไปพร้อมกับคนที่เป็นพ่อเลี้ยงก็คือคุณนิ้วซึ่งคุณแม่บอกพยายามจะถามแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนแอนทำไมไม่รู้สึกผิดเลยก็เลยอยากให้แอนมาร่วมงานของลูกชายแล้วก็มาดูใจลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายอยากให้นึกถึงเรื่องเก่าๆที่ลูกชายเคยดูแลน้องแอนบ้างเวลาลำบากเนี่ยลูกชายก็ไม่เคยทิ้งน้องแอนไปไหนค่ะ
อ้าว
บอกว่าให้ลูกไปสู่ภพภูมิที่ดี เกิดมาก็มาเกิดเป็นลูกแม่ใหม่
ก็บอกให้ ไม่ต้องเป็นห่วงก็ให้สบายใจ ให้ลูกไปขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์ชั้นฟ้า
บุญ